Good morning ตอนเช้า วันนี้ผมมาที่สบายย้อยบ้านอาจารย์ครับ มา อาสาสมัครทำงาน อันนี้ จะมารีวิวตามอาจารย์ครับในตอนเช้า อันนี้ก็ประมาณหกโมงสิบห้านาทีไม่มีกะไว้ละประมาณหกโมงดูเมฆเยอะเลย แล้วก็มีฝรั่งสองคนนอนอยู่ ยังไม่ตื่น เออ ก็ อยู่กันสี่คนฝรั่งก็นอนในห้องนี้แล้วก็ผมฝั่งนู้นแหละ แบบนี้แหละบรรยากาศเช้าๆเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองไปอยู่นู่นแหละวิวก็สวยมาก แต่ละวันทำอะไรบ้างแค่นั้นแหละรีวิวนี่ก็ เออคนไม้เสร็จเสียดเสียดเสร็จเรียบร้อยเสียดอะไรวะเสียด แค่นี้แหละ วันวันๆนี่ก็คือเส้นทางที่ผมทำ เออโกย เอ่ออะไรนะหญ้าออกมาก็เทเอ่อเทเนี่ยก้อนหิน เทเออเนี่ยทั้งหมดเลย แล้วก็สร้าง บันไดมา เนี่ย เออนี่พวกฝรั่งสร้าง เราผมสร้างฝั่งนู้น เออเราไปดูกัน ถึงมาแล้วที่อ๋อที่จุดพัก โอ้โห ดู พฤติกรรมของหมาคือกวนๆแล้วก็หนีมีตู้เย็นที่ทำอาหาร ก็จะประมาณนี้เออมีตู้เย็นก็มีปิ้งย่างเออแล้วก็ด้านล่างมีสระว่ายน้ำตอนนี้สระว่ายน้ำไม่ค่อยเท่าไหร่คือไม่เสร็จครับดู วิวสวยมากเอาเลย เอาเราไปดูด้านล่างต่อ ด้านล่างโคตรสวยเลยพาไปชมให้นี่ไงคือด้านล่างจุดชมวิวสกปรกหมดแล้ววันนั้นทำความสะอาดแล้วก็ฝนตก เนี่ย นี่ไงที่ผมบอกว่าผมทำ บันไดขึ้นมา สวยมากเป็นนักช่างได้แล้ว เดี๋ยวจะไปซื้อตลาดหน่อย เอ้ยไปซื้อตลาด ไปซื้อกับข้าวให้สองคนนั้นกินก็คือฝรั่ง ว้าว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 กูจับมือเดียวเนี่ย เว้ยเว้ยเว้ยหกล้มนี่ไง เออ ก็โหดนิดนึง ใครมากับรถออโต้จะลำบากหน่อยนะครับ ไอ้ชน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 กับคนนี้ชนโอ้ มามามาจบแน่เลยกูจบแน่เลย หมา